วนอยู่ตรงนี้ตรงกลางนี่แหละ
เออคนเดียวก็ขับวนกับที่เออ
ไป ต่อไป ไปแล้วน้องหยุด อ่ะน้องจับไปดีมันจะเลี้ยวแล้ว จับไปดีนะน้องหลบดิ เดี๋ยวนะ แง
ไม่ต้องหลบหนูอยู่ล้อใครล้อมันมันไม่ทับ
น
ล้อใคร
ใครอยู่แล้ว
แง
เออ
นแง
สู้กันดิสู้เขาสิเข็นดิเข็นสู้
น
เออ
<laughs> เอาเข็นสู้กัน
ทีนี้มันจะไปทับได้ยังไงเนี่ย
เออมันจะทับใครได้ยังไงเอ้า
เฟิร์สจะล้มมาเนี่ย
จับล้อตัวเองไว้ไม่มีใครได้ทับเราหรอกเออ
จะทำเป็น
ฮะ
<laughs>
เอ้าแล้วก็เข็นเราดิเข็นหนี
เข็นดิน้องก็ต้องเข็นล้อตัวเอง <laughs> เก่งจะหลุด
แล้วก็เข็นของเราหนี เออนั่นถ้าสู้กันเรื่องนี้
<laughs> โอ้ยดีกว่าซื้อของเล่นที่เขาที่ DIY อีกเนี่ย <laughs>
ประดิษฐ์เอง
ประดิษฐ์เอง
อันใหญ่กว่าด้วยซ้ำ
ใช่
ถอยหลัง อันเลี้ยวก่อนเลย
ย้ายบ้านได้ทั้งหลังแล้วอย่างเงี้ย
เลี้ยวไปเลย
อีรุ่นแพงเลยถึง อันนิดเดียวแพงก็แพง
อย่าไปลงหลุมลูกเดี๋ยวขึ้นยาก
ฮะ ไม่ลงอ่ะมันพอดีหลุมมันริมไม่ได้ลง
ไปเลย
ไปเข็นขึ้นจากหลุมให้น้องก่อน ไปเข็นทางนู้นสิลูกเดี๋ยวเข็นทางนี้ลูกเข็นกลับมาถอยหลังมาทางนี้ เข็นก็ย้ายที่สิลูกหนูก็ย้ายไปยืนฝั่งนู้นจะได้เดินหน้าเออ
ไป
เออนั่น
เอาน้องเอาข้างนี้ก็ได้
ไปน้องขยับไปเลย
ข้างไหนก็ได้
มานะ
โอ้ยทับพระใหญ่
หันหลังหันหลัง
<laughs>
หันหลังไป
เอา น้องเข็นไม่ทันมันก็ถึงจะเลี้ยวไปทางน้องไง
หยุด เป็นนู้นต่อเลยไปเลย
ความเร็วไม่เท่ากัน ถ้าความเร็วเท่ากันมันก็จะไปตรง
ของเล่นทีนี้ต้องมีความสามัคคีกัน
ใช่ ถึงไม่สามัคคีก็
น้องหยุดก่อนน้องหยุดน้องหยุด
ไปได้
คนเดียวก็ไปได้ใช้เชือก
น้องหยุดก่อนทำไม
มัด
ต้องมัดสองข้างแล้วสามเหลี่ยมเข้าหากึ่งกลาง
แหงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นั่นแหละ คนเดียวก็ลากได้
ขึ้นเขาน้อง
ถ้าแกชัก
ไปเลย
ใช้เชือกอะแกต้องผูก สองข้างแล้วก็มาผูกกลางมันถึงจะไป
นั่น
ถ้าแกผูกตรงกลางอะไม่ไป
นี่ไงพ่อใหญ่ออกกำลังกาย
ใช่ยกเวทเลยเอายกขึ้นเลย
โอ้โห ใครจะยกได้
<laughs>
มานะ
เติมลงน้ำหนัก
เติมมา35มันจะเอา40อุ้ยยางเก่าไม่ต้องเติมเยอะ
ยางไม่ได้
หมุน
เห็นอะไร
อุ้ย
อย่ายาง แตกรายงานแล้วไม่ต้องเติมเยอะมาก
โอ้ยเดี๋ยวมา แล้ว หมุนไป
30 35ก็พอแล้วไปเข้าบ้านไปลูก
ยุงเยอะเนี่ย ไปอาบน้ำได้แล้วหรืออาบแล้ว
ผ่านมาแล้ว
โอ้ยกระดุมมันติดไปได้แล้วเนี่ย ปิ้นแล้ว
โอ้ยเก็บของยังไงวะเนี่ย
ใส่สลิง ดันไปเข้า
บานตะเข้เลย ทำงานนิดนึง
นี่ไปตัด ขันกลางหน่อย
ฮะ
ขันกลางทีละตอน ลิ้นไม่แกะตัดแล้ว แกะตัดตัด ลิ้นของเราติดกับมันของ กลางนั่นนะ
เขาไม่ล็อกไม่ได้เกียร์ไม่ล็อกก็ล้มไปล้มมา ล้มทางไหนก็ทางนั้นเลย
เลี้ยวอย่างเดียว
มันไม่เลี้ยวมันล้ม มันล้มแล้วมัน เลี้ยวแบบไอ้รถนั่นน่ะ รถตะกแตน รถเกต พายุจะมาด้วยวันนี้
ตัดใส่สลิง เข้าหน้าบ้าน
โอ้ยเข้าหน้าบ้านเข้าหน้าต่าง
ธนาคาร
ขนไหวแล้วเข้าหน้าบ้าน ไม่ไหวหรอก เข้าหน้าต่าง
จอบอาบจะโอ้โหลิ้นเปียกกระต่าย ตาย ตัดพักเดียวก็เสร็จ ทางตรง
ติดได้อยู่
ตัดตรงกลางเลย ทีนั้นมันน้อยๆก็นั่นนะจอด ริมที่ว่า